โอเค ทุกคนมาลุยกันดีกว่ารอบนี้จะได้เล่นสายอะไร เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะฮะ ผมจะมาทำลายอาถรรพ์ God of Death ไอเวรเอ้ย ต้องทำลายมันให้ได้ แม่งอัดคลิปทีไรแตกทุกทีจะบ้าละ รอบนี้มีแบน Base Attack แบน เอช พี แบน Wound แบน Spirit ไอ้นี่เล่นน้ำแข็งได้เลยนะเนี่ย น้ำแข็งครินะ น้ำแข็งคริ น้ำแข็งคริ เอ่อ Pyromancer Pyromancer เล่นได้จัดมา เดี๋ยวจะไป Ultimate แล้วก็ Reg เป็นตัวหลักนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะมี Freeze หรือไม่ก็อย่างอื่นแจมาเดี๋ยวค่อยว่ากันก็แล้วกันนะฮะ ไอ้นี่ใบกัญชาตัวนี้ทุกครั้งที่ refresh สิบสาม ครั้ง ผมจะได้ซื้อ skill ฟรีครั้งหนึ่ง อันนี้จะเก็บดอกเบี้ยเก็บดอกก่อนแล้วกันมา Pyromancer เป็นตัวต้นเกม ไอ้นี่ต้องการมาก ไอ้นี่ก็ต้องการด้วย แต่ว่าผมจะพยายามออก ulti ให้ไวที่สุด เอาเจ้านี่ก่อนนะฮะ ขอเอาก่อนแล้วกันนะฮะ อ่า ชิล ตีติดคริจะได้ ulti มันก็ต้องเอาละฮะ มาไอ้นี่หลบแล้วจะได้ ulti แต่ว่าค่าหลบหลีกของผม สิบสาม น่าจะพึ่งไม่ได้นะฮะ เจอสเปกเตอร์ครับผมมา ไอ้นี่บอกตรงๆผมเหมือนจะมีโอกาสแพ้แต่ผมสู้ได้นะ เพราะว่ายังไง damage ช่วงต้นเกมของเจ้า Pyromancer มันสูงอยู่แล้วนะฮะ โอเค ได้เงินมา สี่สิบ บาท แสดงว่าทั้ง เจ็ด คนเนี่ยเก็บดอกเบี้ยกัน สี่ คนถือว่าโอเคนะ ตรงนี้ถ้าเกิดหลบได้ก็จะมีการ Recharge Energy มา หกสิบเปอร์เซ็นต์ โอเค ก็จริงๆมันก็ต้องเอานะ สาย Energy สาย Ulti เอาให้หมดอะตอนนี้ เพราะว่ามันจำเป็นต้องใช้จริงๆนะฮะ แล้วก็ตรงนี้เอารอบหน้าจะเอาเป็น Base Shield แล้วกันนะ ตอนนี้งงเงินผมไม่เก็บก่อนนะทุกคน ผมต้องการ Damage ผมต้องการชัยชนะนะตอนนี้ อันนี้ดูจากของที่กดใช้ไปแล้วน่าจะกดไปแล้ว โอเค อ่ะออก ulti อีกครั้งหนึ่งผมชนะ ไม่ทันว่ะ ขาดไปนิดนึง โอ้ ไม่รอดไม่รอด งั้นก็ เก็บเงินนะฮะ เอาแค่นี้พอ ยังมีเจ้า Hidden Blade แล้วก็ยังมีพวกเสืออะไรพวกเนี้ยผมยังพอที่จะสู้ได้ ตอนที่ไม่ต้องซื้อของซื้อของพวกนี้นะ ไป ulti แล้วก็ไป Fury แล้วก็เดี๋ยวจะพยายามแจมด้วย Freeze อะไรพวกนี้นะ อันนี้ skill rare ออกบ่อยขึ้น อันนี้เก็บเงิน โอเค โอ้ เจ้า Omni Knight ตัวนี้กินเลือดมาด้วยมา เอ่อ Mystic Mage ยังไง ดูจาก ulti ของผม ผมไวกว่าเขา นิดนึง นิดเดียวนะฮะ แต่ว่าถ้าเขาออก ulti อีกครั้งหนึ่งผมจะแพ้ อ่า ดูทรงผมน่าจะ กำลังจะบอกว่าผมจะแพ้ เพราะว่า ulti ของเขาดอกที่สองคืออย่างต่ำสี่ร้อยห้าสิบ อ่า ถือว่าผมไวกว่าเขาเสี้ยววิแล้วกันนะฮะ กูด อันนี้เอา base shield ไว้อันนึง อ่า แล้วก็ตรงนี้ เอา dodge เหรอ ไม่เอานะฮะ ไม่เล่น dodge อันนี้ก็ไม่รู้จะเอาอะไร เอา random ไปอันนึง อ่ะ แล้วก็เอา ulti มา แล้วก็ ulti อีกนะฮะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าน่าจะเอา Fury Energy ตรงนี้นะ เมื่อกี้ skill random ผมได้อะไร Dodge Healing โอ้ยค่า Dodge สิบสาม จะบ้านะ เจอ Pyromancer สาย Healing ยังไง ดูแต่การปกติผมต้องชนะนะฮะ เพราะว่า ulti ของผมมาไวกว่าเขาเยอะมาก อ่ะ ชนะครับผม เรียบร้อย แต่ว่าต้นเกม สาย damage มันได้เปรียบ อยู่แล้วนะ โอเค ยังได้เงิน สี่สิบ นะฮะ แสดงว่า รอบนี้คนเล่นค่อนข้างที่จะประหยัดมัธยัสถ์กันจริงๆ ผมชอบนะฮะ อันนี้ค่า refresh จะแพงขึ้น แต่ผมไม่กะ refresh อยู่แล้ว มามามา เอาเงินมานะฮะ Pyromancer เป็นเกมไวอยู่แล้ว ได้เงินมา หนึ่งพัน รอบนี้ก็ ห้า skill หน่อๆจัดมา เอา ulti กับ Fury เป็นตัวหลักนะฮะ จัดมา ตรงนี้ไม่มีอะไรก็ random ไปนะฮะ ได้ Freeze Shield นะฮะ ตรงนี้เอาเป็น เอ่อ Fury Freeze แล้วก็ตรงนี้เอาเป็น Healing Rage เจ้านี่เอาเป็น Ultimate Shield ครับผม อันนี้แปะพงแปะพิษ ผมจะผมกะจะ freeze แล้วก็ ผมกะจะ slow แล้วก็ออก ulti รัวๆมาฟาดหัวอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ แล้วก็เดี๋ยว Rage ผมจะให้มันขึ้นไวๆจากการ healing ก็แล้วกัน อ่ะ ตามนั้นนะ เจ้า Wolf Rider ตัวนี้เหมือนจะเล่นสาย dodge ยังไง ulti ดอกที่หนึ่งโอเค อีกดอกหนึ่งทันหรือเปล่านะ โอเค ผมแพ้ครับผม โดนจับหนึ่งดอก damage ไม่พอ โอเค โดนขโมยตังหกสิบโอ้ย จะบ้า อ่า Fury Freeze แล้วก็ตรงนี้ขอเอาเป็นอ่า Random หนึ่ง Healing Shell นะฮะ เอา Ultimate Energy แล้วก็ตรงนี้ขอเอาเป็น Random Agility Shaker ค่อนข้างที่จะ งานหยาบเล็กน้อยเอาแล้ว Energy Fury เลือดผมจะน้อยนะฮะ ออมมี่ไนท์ออมมี่ไนท์ที่กิน เลือดแวมไพร์มา โอเค เขาก็ต้องสู้ยิบตากับการ healing แต่ว่าทำไม damage สาย cri เข้ามารัวๆแบบนี้นะ โอ้เขาก็ heal สูงอยู่นะ damage หลักๆของเขาคือพิษเหรอ พิษกับตีเหรอ โอ้ damage ผมน้อยเกิน ผมต้องออก ulti ให้หนักกว่านี้ ไอ้นี่น้อยเกินนะฮะ อ่า random หนึ่ง Fury Energy นะฮะ คนเล่น ulti เยอะเหมือนกัน เอาเป็นเอ่อ random หนึ่ง แล้วก็ Healing Ultimate แล้วก็ Shield Ulti แล้วก็ตรงนี้ขอเอาเป็น Random นะฮะ Poison Antidote โอเค แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าน่าจะเอาเจ้า Base Reg ตรงนี้จะได้ขึ้น Reg ไวขึ้น พอขึ้น Reg ไว Energy ผมก็จะมาไวนะฮะ Hidden Blade ผมน่าจะชนะนะ โอเค เขายังไม่มี Magic Dodge ผมจะชนะหรือเปล่าว่าเขามีฮิวอ่ะ โอ้ ผมน่าจะแพ้ทุกคน เขาหลบได้รัวๆนะฮะ นอกจากว่า ulti ดอกนี้จะออก อ่าโอเค ชนะไป โอ้ นี่ขนาดแค่นี้ยังรู้สึกยากลำบาก งานช้างแล้วล่ะนะฮะ เจ้า Pyromancer ที่เน้นแต่ damage แล้วมีคนแย่ง ulti กันรัวๆแบบนี้จะรอดหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ โอเค อ่า Energy Ultimate เอาเจ้านี่นะฮะ แล้วก็ Healing Ultimate ตรงนี้นะฮะ ส่วนตัวนี้ขอเป็น Random โอเค Poison Shield Poison Shield Healing Healing Anti Healing โอเค ออก Ulti ดอกแรกให้ได้ก่อนแล้วที่เหลือ แล้วแต่สถานการณ์นะฮะ เจ้า Specter จะมาแก้แค้นผมยังไง มี Magic Dodge แล้วด้วย มี Healing ประมาณหนึ่งโอเค ขอออกอีกดอกหนึ่ง ขอออกอีกดอกหนึ่งแล้วผมจะชนะ โอเค ผมชนะครับผม ถ้าไม่ miss นะฮะ Good ได้เงินมา ห้าสิบ เก็บเงินกัน ห้า คนดีมาก พวกคุณประหยัดมัธยัสถ์แบบนี้เป็นสิ่งที่ดีนะฮะ อันนี้ขอเป็น Random หนึ่งนะฮะ Base Shield แล้วก็เอา ulti มา อันนี้ขอติด Natural Healing ไว้อันหนึ่งนะฮะ ต้องใช้ อ่า Fury Freeze แล้วก็ตรงนี้ขอเป็น Random ครับผม อยากได้ Intensive ไวๆนะฮะ Shield Reg ผมไม่ค่อยมีโล่นะฮะ แต่ว่าโล่จะได้มาจาก ulti ตรงนี้อ่ะก็ดี Freeze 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 Heal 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 โอเค เจ้า Wild Ranger Level ห้า Level สี่ เลือดยังเต็มแสดงว่าของของเขาดีจริงๆ ulti ไปอีกดอกนึง โอเค ผม heal สู้ heal จาก Ultimate Healing นะ heal จาก Ultimate Healing สามสี่ร้อย ไม่งั้นผมแตกไปแล้ว โอเค โหได้เงินมา ยี่สิบ แสดงว่าสุดตัวกันหมดเลยนะ ไอ้นี่ฮิวเลือดจากที่ เอาฮิวเลือดมา นี่ปางตายกันหมดแล้วเนี่ย เจ้านี่กินเลือดผมเข้าใจ อ๋อนี่ก็กินเลือด สองคนนี้กินเลือดนะฮะ ไม่มีของเติมเลือด Mystic Mage มึงเล่นอะไรเนี่ย อันนี้ Upping Level จากค่าความห่าง โอเค อ่า Healing Freeze แปะไว้อันนึงนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ขอเป็น Fury Freeze อ่า Shield Reg ตรงนี้ขอเอา Random หนึ่ง Fury Freeze อ่า เอาไงเดีย เอา random ครับผม แล้วก็เจ้า Charge Damage อันนี้ต้องเอาอ่ะ ผมจะได้ regen ของไวขึ้น เอาครับผม Healing Freeze Healing Freeze อ่ะ เจอเจ้า Mystic Mage ยังไง กินถ้วยแวมไพร์ไป ถ้าเขาแพ้ผมก็จบเลยนะฮะ อ่ะ ดอกที่หนึ่งจัดไป ดอกที่สองจัด อีกดอกหนึ่งผมชนะเลย อ่ะ ผมชนะนะ เรียบร้อย สรุปคือคุณยังไม่ทันได้ใช้เจ้าถ้วยแวมไพร์พวกนี้กะจะเล่นสาย freeze นั่นเองนะ เรียบร้อยพ่อหนุ่ม ไม่รอดนะ เอา random หนึ่งอัน แล้วก็ตรงนี้ขอ random อีกอันนึง อีกทีนึง โอ้ Energy Ultimate ถือว่าดวงดีนะฮะ อันนี้อยู่ในสถานะ Fury ผมจะถือขึ้น เอามาแปะไว้นะฮะ ยืดระยะเวลา Fury อันนี้ก็ดีมากๆ รอบหน้าแล้วกันนะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวสตง stun รีจง regen เดี๋ยวค่อยๆเอามาเรื่อยๆก็แล้วกันมา แตกไปแล้วสองท่าน สาย dodge กับ freeze แตกไปแล้วเหลืออีกสาม dodge เดี๋ยวรู้นะ Pyromancer Ultimate เหมือนกันมา อ๋อ เล่นแบบพวกฟงพวก freeze ทำให้ออกช้า โอเค ผมกับเขาออก ulti เหมือนจะพอๆกัน แต่จริงๆแล้วผมออกไวกว่าเยอะนะฮะ เพราะว่าผมมีตัวช่วยในการ เอ่อ boost energy ของเขาจะเป็นการแปะ frost ใส่ผม ไอ้นี่เล่นสายน้ำแข็งหินเหล็กไฟ เนี่ย ulti ผมมาไวกว่าเขาประมาณเกือบเท่าตัวนะฮะ ได้ตังมา สามสิบ โอเค เอายืดระยะเวลา Fury แล้วก็ตรงนี้ขอเอาเป็น เอ่อ ลด heal เหรอ เอาไม่เอา เอา Freezing Healing อ่ะ มาอย่างนี้ แล้วก็เอา Random หนึ่ง แล้วก็เพิ่ม Fury Pit ดีไหม ไม่เอานะฮะ Random ได้ Dodge Boost แล้วก็ Random อีกครั้งหนึ่งได้ Ultimate Freezing โอเค ถือว่าดีนะ อยากได้ Intensive Heal ครั้งละประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ประมาณครั้งละเกือบเกือบสองร้อยนะ อ๋อมีไนท์สายกินเลือดยังไง รอบนี้ผมจะโหดกว่าเดิมแล้วล่ะ มา มาดูกัน Therapy Ray นะ มา โอเค ผมน่าจะสู้ได้ทุกคน ออกอีกครั้งหนึ่ง โอเค ทันเว้ย ถ้าเมื่อกี้อันติเขาโดนผม ผมแตกนะฮะ อันนี้ลดการโดนตีติดคริ สายออมมิไนท์ไม่กลัวนะฮะ เอาเป็นเอา random หนึ่ง ทุกๆการทำ damage มีโอกาส healing จริงๆ ตัวนี้ผมเอาแปะไว้ด้วยก็ดี เผื่อบางทีจะได้เจอเจ้า Therapy Ray นะฮะ พูดปุ๊บมาปั๊บเอาครับผม เอามา อันนี้ ulti แล้วก็จะได้โล่มา ร้อยห้า หน่วย อันนี้ดี มันจะทำให้ผม save ชีวิตขึ้น อ่ะ ขอเอาแล้วกันนะ Life Steal Damage พวกนี้จะมา combo กับการ Healing อ่ะ เจ้าเสือมา ผมมี No Action Damage แล้วผมน่าจะสู้คุณได้นะฮะ โอเค อ่ะ ulti ออกแล้ว เรียบร้อย มาลุยกัน อีกดอกนึง อีกทีนึงสิ อีกดอกนึง อ่ะ โอเค ผมน่าจะสู้ได้ฮะ เรียบร้อย ulti ของผมดอกละประมาณเกือบหกร้อย ได้อยู่นะ ได้อยู่ ได้อยู่ ตรงนี้เอาเป็น เอ่อ Random หนึ่ง Shield Rect แล้วก็ตรงนี้ขอเป็น Fury Extension นะฮะ แล้วก็เจ้านี่เอาเป็น Dodge Fury อัพสายขึ้นมาแล้วก็เอา ulti เพิ่มเติมนะฮะ Freeze Ultimate แล้วก็รอครับผม ปางตายกันหมดแล้วตอนนี้ ตอนนี้ตัวที่ผมรู้สึกกลัวยังไม่มีมาเลยนะฮะ เจ้านี่ก็ไม่ได้ใช้เลือด เอาไม่ได้ได้เยอะขนาดนี้ ไอ้นี่ลด damage เจ้านี่ Grimoire Dodge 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 ผมมี ulti ก็ผมมี stun ก็จบแล้วนะฮะ Specter มา โอ้ เหมือนจะเล่นสายพิษ ยังไงผมจะฮิวสู้มา เออ หลบได้เว้ย หลบได้เว้ย แล้วไง ไม่กลัวนะฮะ หลบก็หลบไป ผมมีหลายดอก โอ้ เขาหลบได้รัวๆเหมือนกันเว้ย แต่ผมออกรัวเหมือนกัน แล้วก็เดี๋ยวทั้งหมดจะจบกรณีที่ผมมี stun นะฮะ ผมมี stun พวกคุณจบเลยแค่นั้นแหละ เรียบร้อย หลบได้หลบไปนะฮะ หลบได้กี่ดอกเนี่ย น่าจะเยอะอยู่นะ เอา random หนึ่งนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ขอ random อีก Ultimate Healing พวกนี้ผมพอแล้วอ่ะ เอา random หนึ่งนะฮะ random อีกหนึ่งครั้ง ขออีกครั้งหนึ่งนะ มีได้ Pre Battle Freeze กับ Healing นู่นนี่มา ผมต้องการ stun นะ ไม่งั้นผมจะไม่มี Damage Healing ตรงนี้ต้องการด้วย เพราะว่ามันจะได้เข้าสู่สถานะ Fury ไวขึ้น ผมจะถึกแล้วผมก็จะมีการเข้า ulti ที่ไวขึ้นนะฮะ เดี๋ยวรอบหน้าเอาเจ้านี่ เจ้า Pyromancer Intensive มาแล้วเว้ย มามามา เอาดิมา Healing สู้ขึ้นมาไอ้หมิง โอ้แค่ผมน่าจะพอจะสู้ไหวหรือเปล่า โอ้ไม่ยังไม่ทันนะฮะ ผมขาด Intensive แล้วผมจะชนะ เดี๋ยวไปหา Intensive กันนะฮะ Freeze อันนี้ Healing อันนี้ Charging โอ้โห ของดีทั้งนั้นเลย เอา Charge Damage ก่อนนะฮะ แล้วก็ Antidote Freeze อันนึงจะทำให้ท่าออกไวขึ้น Base Fury เมื่อกี้มีคนเล่นพิษ เล่นพิษ เล่นพิษ เอา Random หนึ่ง Healing Rex เจ้านี่ขอเอาเป็นเอ่อลดค่า Reg Cost ดีไหมอ่าเอา Random แล้วกันนะฮะ Shield Smash ได้ Shield Disturb มานะ มีคนเล่น Shield ป่ะ อ่ะ ออก ulti มาผมต้องการ stun ตอนนี้ผมต้องการ stun มาก ๆ นะฮะ ไม่งั้นผมจะไม่มี damage เดี๋ยวผมไปหา stun แป๊บหนึ่งทุกคน ตอนนี้ผมต้องการ ulti stun ไม่งั้นผมสู้เขาไม่ได้ Shield Damage มีแค่ หนึ่ง กับ สอง อัน ตรงนี้ สาม อันน้อยมาก น้อยมาก ๆ ไม่เอา เอา Random นะฮะ ได้ Dodge Healing มา เอา Freeze Healing ตรงนี้ แล้วก็เอาเป็น Random อีกครั้งหนึ่ง Fury Extension stun มาแล้วในที่สุดมาแล้ว ต้องเอานะฮะ เพราะว่าพวกนี้สายหลบทั้งนั้นเลย สอง ตัวนี้นะ เน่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 ผมต้องใช้ stun มาสู้กับพวกเขา เอาแปะ freeze เพิ่มอีกอันนึง Pre Battle Freeze อีกอันนึง ทันปะทัน โอเค กูดมา รอบนี้ผมจะเอาคืนแล้วนะเจ๊ โอ้ Energy ขึ้นค่อนข้างจะช้า ทันปะขึ้นมา โอ้ ไม่ทันนะฮะ ผมแปะ Frost ใส่เขามากกว่าเขาแปะใส่ผม เดี๋ยวผมจะสู้ได้ Pre-Freeze Anti Healing อยากได้ Intensive อ่ะ เอาสาย ulti มาเลยนะฮะเอ่อ Freeze Ultimate Freeze Ultimate ตรงนี้ ผมต้องการ Intensive มาก ๆ อันนี้เป็น Pre Shield ไม่เอา เอา Random มา แล้วก็ตรงนี้เอาเป็น Charge Damage จะได้ขึ้นสายไว ๆ นะฮะ อันนี้ลด Damage ของพิษไม่เป็นไร เอา Random มา Dodge Freezing อ่า เจอเจ้า Wild Ranger ผมน่าจะสู้ได้นะ เมื่อกี้เขาก็เละไปแล้วรอบนี้ผมโหดกว่าเดิมตั้งเยอะนะฮะ โอเค เอา Healing ขึ้นมา เอา Freezing ขึ้นมา ผมชนะครับผม โอ้ หลบได้ หลบได้ เอาดี สู้มาไอ้น้อง โอ้ เจ้าไพโรตัวนู้ก็ทำท่าจะโหด ใจเย็นนะไอ้หนู อ่า Random ตรงนี้ก็ Random อ่า Random อีก อีกครั้งหนึ่งครับ ไอ้นี่ Healing Freeze ไอ้นั่น Fury Energy ไอ้นี่ ulti จะมาไวขึ้น Healing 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 เอา Fury Energy นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ผมจะแปะ Persistent Freeze ไว้หนึ่งอัน แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าเอา Fury Energy ตรงนี้ใกล้จะได้ Intensive แล้วไม่รู้จะทันไหมนะฮะ เจ้านี่ก็จะมี Miss Magic Dodge ผมเข้าใจนะ แต่ว่าหลบให้พ้นแล้วกันนะ เพราะว่าผมมีสตง stun อยู่เว้ย น่าจะโดน stun แล้วเขาหลบไม่พ้น ขอโทษด้วยนะฮะ เจ้า Pyromancer ของผมยังแพ้เขาอยู่อ่ะ อ่า refresh แล้วก็ random หนึ่งอัน อ่า healing rage หนึ่งอัน โอเค ถ้าผมขึ้น stun ผมก็จะยืดระยะเวลาให้ผม แล้วก็รอบหน้าเอา Intensive อ่ารอบหน้า Intensive ให้มันจบเกมไป เดี๋ยวเจ้า Pyromancer ตัวนี้ ผมน่าจะสู้ได้ละ เขาจะโดนทั้ง stun เขาจะโดนทั้งการ boost แล้วเขาก็จะโดน Pre Battle Freeze Level สอง ของผมดักทาง ไอ้ตรงนี้ผมน่าจะแพ้เขา แต่เดี๋ยวรอบหน้าคอยดูนะฮะ มา เนี่ยถ้าต่างฝ่ายต่างออก อันตรง ulti มาชุดแรก ผมมีโอกาสสู้ได้ มาดูกันนะฮะ โอเค Intensive จัดมา แล้วก็ตรงนี้เอาเป็นเอ่อ Fury Dodge ไอ้นี่มีโอกาสจะหลบ แต่ว่ามันจะเป็นรูปแบบที่ว่าจะต้องมีค่า Dodge ไม่เอานะฮะ เอา Random ไปผมไม่เน้นหลบแล้ว แล้วก็ตรงนี้ผมแปะ Frost คุ้มกว่า อ่าฮะ แล้วก็ตรงนี้เอามาแปะ Frost คุ้มกว่า จัดมา เจ้า Magic Crit ผมไม่ทำนะ ไม่ทันนะ ต่อไปน่าจะเจอเจ้า Spectre บอกไว้เลยว่างานหยาบ เพราะว่าผมมีทั้ง Intensive ทั้ง stun อ่า หลบไม่พ้น คอยดู ผมสู้ได้นะ เรียบร้อย หนึ่งพันหนึ่งร้อย โดยประมาณ เดี๋ยวรอบหน้าเจ้า Pyromancer ตัวนี้ คุณโดนแน่นะฮะ เอ่อ Freeze Healing จัดมา แล้วก็เอาลด Damage พิษดีไหม เอาติดไว้ก็ดีมา เอ่อ ไอ้นี่ลด Damage อีกนิดนึงตอนที่ต้นเกมก็ อ่า แต่ Healing จะไม่ทำงานไม่เอานะฮะ เอาเป็นได้โล่แล้วแปะ Frost คุ้มกว่า แล้วก็เอาเป็น Natural Healing หนึ่งอัน แล้วก็เอาเป็น Healing โล่อีกอันหนึ่งอ่า แบบนี้ แล้วเดี๋ยวรอบหน้าเอาเป็น Healing Rage ตรงนี้นะ Pyromancer มา ของของผมมีละ เออ มาต่างฝ่ายต่างโดน เอาดิ โอ้ เขาไวกว่า เขาไวกว่า ไอ้เหี้ยเอ้ย ไม่ขยับเลยผม โดนพิษด้วย ของของเขาไวกว่า Healing Rage เอา Healing พิษ อ่า Fury Random Magic Crit อ่ะ ถ้าเกิดกูออกคริกูก็ชนะเหมือนกันแล้ววะ มา อ่า ไอ้นี่พิษพิษพิษ damage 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 เอามา ไอ้นี่ ulti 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 ไอ้นี่ลด energy cost ไม่ได้ใช้เลย อ่า เอาเจ้านี่นะฮะ แล้วก็รอบนี้ตัดสินผลกันละมา Pyromancer ตัวนี้ โอ้เขา stun รัวๆเหมือนกันมา อ่ะ มายังไงผมจะสู้ได้ไหม ulti ทั้งคู่มา ตรงผมไม่ติดคริไม่ติดคริผมเละว่ะ ผมน่าจะไม่รอดเรียบร้อย โอเค ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมนะ ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้ผมด้วยทุกคนเจ้า Pyromancer สาย เอ่อ ultimate รัวๆก็ประมาณนี้นะ ตัวนี้เล่นค่อนข้างที่จะตรงไปนิดนึงนะฮะ แต่ว่าตัวมันบางเพื่อนๆก็ต้องพยายาม boost เลือดมาเติมเพิ่มเกินเติมเพิ่มกันเองก็แล้วกันนะฮะ อ่ะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกัน อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้ผมด้วยทุกคนไว้เจอกัน อู้หูบ๊ายบายครับผม โหดอยู่นะ